ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการติดตั้ง template สำเร็จรูปนะครับ template สำเร็จรูปนี่ผมทิ้งไว้ใน Dropbox แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับอันดับแรกครับเข้าไปที่ My Computer ครับ นี่ครับ ครับโฟลเดอร์ Dropbox เราคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ Revit thai นี่ครับ แล้วก็การติดตั้ง template นะครับ มันจะมี template ให้เราเลือกอยู่ สอง ตัวนะครับใน Dropbox ให้เราเลือกเป็นนะครับสำหรับงานก่อสร้างบ้าน เราก็กด Copy เลยครับ คลิกขวา Copy แล้วก็ไปวางในไดรฟ์ C ของเราครับ ไดรฟ์ C นะครับ วางไปเลยครับ ครับนี่ครับ ครับ เมื่อวางเสร็จแล้วเราเปิดโปรแกรม Revit ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ครับ Option นะครับ File Location ครับ แล้วก็กดบวกขึ้นมาครับ Add Value นะครับ แล้วก็เลือก Template ที่เราก๊อปลงไปเมื่อกี้ครับ ขึ้นมาครับ เลือกเป็นตัวนี้ขึ้นมากด Open ครับ จากนั้นเรากดเลือก Move Round นะครับ เป็น Round Up ขึ้นไปบนสุดเลยครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับตัว template ก็จะปรากฏในหน้าโปรเจกต์นะครับ เวลาเราจะเริ่มต้นการสร้างงานใหม่ๆ หรือสร้างงานต่างๆ เรามาคลิกที่ตัว template นี้เลยครับ จะเป็นการเซตค่าหน้ากระดาษมาตรฐานครับ ขึ้นมาก็ลองดูครับ กดเข้าไปคลิก template เราก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมาครับสำหรับ template ตัวนี้ผมเซตค่า detail อะไรต่างๆ ไว้ค่อนข้างจะเยอะละเกือบสมบูรณ์แล้วล่ะครับ ก็เป็น template ที่ผมใช้งานประจำครับ เราคลิกที่ชีตนะครับชีตแล้วก็สารบัญก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับสารบัญแบบต่างๆ แล้วก็รายการประกอบแบบครับแผนที่โดยสังเขปเราก็สามารถใช้งานได้ครับแล้วแบบขยายงานคอนกรีตต่างๆครับ เป็น detail ที่ผมเซตไว้นะครับ ครับผมก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ